สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับช่องลุงอ้วนพาเลาะ ชาแนล อีกแล้วพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องครับพาพี่พาน้องครับมาเลาะพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงแสนครับจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับอยู่ที่ไสที่พี่น้องครับอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำพี่น้องพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งสามเหลี่ยมทองคำพี่น้องครับความเจริญของฝั่งพี่น้อง ทางประเทศลาวทางประเทศพม่าเฮาเป็นจังไดพี่น้องครับโอ้โหตึกล่ามบ้านช่องขึ้นเพียบเลยพี่น้องครับแต่ว่าอยู่บ้านเฮากันยัง คือเก่าอยู่นะครับไปเฮาไปเที่ยวกันที่ สามเหลี่ยมทองคำพี่น้องครับไปตามผมมาพี่น้องมามา come on ครับพี่น้องครับ เฮามาหอดเมืองเชียงแสนแล้วพี่น้องครับ เมืองเชียง เชียงแสนพี่น้องครับคือเฮาก็ต้องมาสักการะอดีตเจ้าเมืองเชียงแสนครับพี่น้องครับ อดีตเจ้าเมืองเชียงแสนครับ พระเจ้าแสนภูครับ ในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่พรรษากับมูลที่เชียงแสนครับพี่น้องครับ นี่คือ พระเจ้าแสนภูพี่น้อง ครับ เจ้าเมืองเชียงแสนครับ ในอดีตพี่น้อง เป็นอนุสาวรีย์ เดี๋ยวเราไปกราบสักการะเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับนี่คือตุงพี่น้องครับ ภาษา เหนือเพิ่นเอิ้นตุงครับ ตุงยักษ์พี่น้อง ข้างตุงนี่ก็จะเป็น ช้าง ครับ จะมีสองข้างพี่น้อง สูงครับพี่น้องครับ เป็นเป็นช้างครับขึ้นไปได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งครับข้างเทิงครับเป็นไงครับ ไปย่างขึ้นไปเบิ่งเลยเฮา ไปเฮาย่างขึ้นไปเทิงสร้างเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงสร้างครับสร้างใหญ่ครับ อ่า อ่าอันนี้ อันนี้หางช้างครับ ขึ้นไปเลยครับ ครับพี่น้องครับ พาขึ้นไปนั่งเสลียงครับ <laughs> นี่คือหัวช้างพี่น้อง ขึ้นมานั่งเทิงเสลียงแล้วพี่น้องครับโอ้คือจังกะ ปะโถคือจังภูมิอิทธิพลครับแต่ <laughs> ผู้ทรงครับแต่ครับ นี่คือเสลียงครับนางอยู่เทิงหัวช้างพี่น้องครับนี่คืออีกช้างอีกตัวหนึ่งครับมีสองตัวครับ ครับ ที่ผมนั่งอยู่เทิงนี่เป็นหัวช้างอีก ตัวหนึ่งครับโอ้สูงขึ้นกันตัวละ <laughs> ไปลงไปกันห้องวันนี้ <laughs> มันสูงหมดย่านตก อันนี้คือองค์พระใหญ่พี่น้องครับที่อยู่ติดกับลำน้ำโขงครับเดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงครับพี่น้องครับไปกราบสักการะครับ ไปเอา ไปเลย นี่ก็คือ พระเชียงแสนครับ ตัวนี้เป็น เรือแก้ว กุศลธรรมนะครับ องค์ใหญ่พี่น้องครับองค์ใหญ่องค์ใหญ่มากๆเลยครับ ครับ สีทองเป็นประกายครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเที่ยวก่อน <laughs> มื้อนี้สิพาเที่ยวก่อนพี่น้อง ไปเฮาก็ขึ้นไปเบิ่ง ไปสักการะอ่า องค์พระใหญ่พี่น้องครับ ขึ้นไปเทิงครับ ไปก่อนที่ไปขึ้น องค์พระใหญ่พี่น้องพาหลอดทองช้างเข้ากัน ลอดสองสางเอาเป็นสิริมงคลครับพี่น้องครับไป เออได้ลอดทองสางแล้ว ครับ อันนี้เป็น ก่อนทางขึ้นครับพี่น้องครับเป็นรูปเหมือนของครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ กสิพาพี่พาน้องย่างขึ้นไปพี่น้องครับ ไปกราบสักการะองค์พระใหญ่พี่น้องครับ จากก้อนสิขึ้นครับ ของคนบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้าเข้ากันย่างไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น พระแม่กวนอิมพันมือครับ ทางที่ทางขึ้นครับ ก็จะมีอีกองค์หนึ่งครับพี่น้องครับ อันนี้ก็พระแม่กวนอิมเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์พระใหญ่พี่น้องครับองค์ใหญ่อีหลีพี่น้อง ครับมีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ สามเหลี่ยมทองคำครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ป่ะวันนี้เรากราบพระกันจักหน่อยกัน ถอดหมวกกราบพระ เนี่ย เดี๋ยวผมไหว้พระจะเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ พี่น้องครับอยู่ตรงขามครับองค์พระใหญ่นี่พี่น้องครับ จะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งพี่น้องของของประเทศลาวครับบ่ว่าสิมีบอนคาสิโนครับบ่ว่าสิเป็นโรงแรมพี่น้องครับ ครับผมเกิดขึ้นอีกโอ้เดี๋ยวนี้กำลังก่อสร้างกันนี่แบบบักยกใหญ่เลยพี่น้องครับบักหลายเลยครับ ผมว่าเดี๋ยวนี้ เมืองฟังตรงข้ามกับประเทศลาวนี่ผมว่าเจริญกว่าเชียงแสนอีกครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับตรงขามกับเชียงแสนครับอำเภอเชียงแสนครับจังหวัดเชียงรายพี่น้องครับ ลงพี่น้องครับความเจริญของประเทศลาวครับ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยพี่น้องครับเป็นเมืองใหม่ที่เป็นกำลังสร้างขึ้นครับ อยู่ในนี่ก็สิมี บ่เคยข้ามไปดอกพี่น้องครับลุงอ้วนพาเลาะบ่เคยข้ามไปครับเขาจะว่าหมองนี้ครับพี่น้องครับหมองนี้คือเป็นบอลคาสิโนครับ นี่ครับ เป็นบอลคาสิโนครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดลักษณะคล้ายๆกับ มาเก๊าครับแต่มาเก๊านี่ลุงอ้วนเคยไปแล้วครับ นี่ครับเขาเรียกว่าตรงนี้อาจจะเป็นคิงโรมัน ครับ นี่ครับนี่คือตัวนี้ครับ ข้ามแม่น้ำโขงไปน้อยเดียวครับพี่น้องครับนี่ครับ ความเจริญพี่น้องครับของ พี่น้องสปป.ลาวพี่น้องครับ พี่น้องครับผมสิพายางอ้อมๆเบิ่งครับหลังองค์พระใหญ่ครับพี่น้อง ครับ หลังองค์พระใหญ่ก็สิมี ครับ องค์พระใหญ่ก็สิมีชาครับมีชาไอ้ถ้วยกากาน้ำซ่าครับ นี่คือด้านหลังขององค์พระใหญ่พี่น้อง จุดชมวิวสามประเทศครับ ครับพี่น้อง สามเหลี่ยมทองคำไทยลาวพม่า ครับฟังทั้ง ฟังอยู่ตรงหน้าเฮาอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับก็คือประเทศพม่าครับ ฟังออกมาทางนี้พี่น้องครับ ตรงนี้จะเป็นครับ ประเทศลาวนะครับ สาธารณะ ประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเป็นสามเหลี่ยมครับพี่พี่น้องครับเป็นสามเหลี่ยมของแม่น้ำโขงครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่าสามเหลี่ยมปากแม่น้ำครับสามเหลี่ยมแม่น้ำโขงครับ อยู่ตรงนี้พี่น้อง สามเหลี่ยม แม่น้ำโขงเนี่ยสามเหลี่ยมทองคำนี่พี่น้องครับอยู่หลังองค์พระพอดีพอดีครับองค์พระใหญ่พี่น้องครับ มันเท่ากับสียางลงไปครับ ก็จะเป็น พระสังกัจจายครับอยู่ด้านหลังเพิ่นครับไปยางลงไปเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็น พระสังกัจจายหยกขาวครับพี่น้องครับพระสังกัจจายหยกขาวสี่แผ่นดิน มีหูอยู่ตรงที่ ป้องตรงที่ อ่าสะดือเพิ่นพอดีพี่น้องครับมีการโยนเหรียญโยนหยังเข้าไปในหันครับ ครับผู้ใดโยนเข้าก็โชคดีครับ นี่ก็คือด้านหลังพี่น้องครับขององค์พระใหญ่ครับ อันนี้ก็มีอีกสร้างอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวเบิ่งด้านหลังขององค์พระใหญ่ครับ นี่คือด้านหลังของเพิ่นครับ อันนี้ก็จะเป็นช้างอีกตัวพี่น้อง เราก็มาลอดท้องช้างครับพี่น้องครับ ทางออกครับ อันนี้ช้างอีกตัวหนึ่ง เอายางลอดท้องช้างพี่น้องครับ ลอดท้องช้างอีกครับทางออกครับอันนี้เราก็มาเบิ้งพี่น้องครับอยู่ทาง หลังขององค์พระใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือครับ อยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ด้านหลังของ องค์พระใหญ่ครับ อันนี้ก็ขึ้นไป อันนี้ พระจตุคามรามเทพ แต่เพิ่นอาจจะมาบูรณะใหม่ครับเพราะขาเพิ่น รู้สึกว่า สิหลุดครับ อันนี้ก็จะเป็น สามเหลี่ยมทองคำ ทั้งหมดนี่ก็อยู่หลังองค์องค์พระใหญ่พี่น้อง เขตแดนแผ่นดิน สามถิ่น โขงงามสามเหลี่ยมทองคำ
No, ale už si dám i, oni měli zvýhodněný, takže jsem říkala, tak jsem si dala už
สามแดนแผ่นดินสามถิ่นโขงงาม สามเหลี่ยมทองคำ แปดร้อยเก้าสิบกิโลเมตร นี่ก็คือเป็น พี่น้องครับ ไทยแลนด์ครับ ประเทศลาวครับ ประเทศเมียนมาครับ ครับนี่คือ เป็นว่า สามเหลี่ยมทองคำ โอ้ สวยงามพี่น้องครับมีโอกาสพี่น้องครับมาเที่ยวกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มาเบิงครับมาเบิงความสวยงามครับของ อ่าอำเภอเชียงแสนครับจังหวัดเชียงราย ครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องครับย่างมาเบิงครับประตูสามเหลี่ยมทองคำครับ ผมเป็น ประตูที่นักท่องเที่ยวมากี่มาถ่ายรูปนะครับพี่น้อง ครับ ก็อยู่ด้านหลังขององค์พระใหญ่พี่น้องครับ ครับผม นี่ก็คือประตูสามเหลี่ยมทองคำครับ นี่คือ
C'est pas possible.
กะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ที่ มักสิมาถ่ายรูปครับพี่น้องครับกับประตู ครับ เป็นลักษณะของประตูโค้ง ครับผม ครับพี่น้องครับจากประตูครับสามเหลี่ยมทองคำครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเด้อพี่น้องเด้อครับ ฝั่งตรงกันข้ามครับก็จะเป็น สินค้าครับร้านค้าครับที่พี่น้องชาวเชียงแสนครับมาขายครับ เป็นร้านค้าชุมชนพี่น้องครับ ยาวเลยพี่น้องครับ ยาวไปน้ำถนนครับพี่น้อง ครับผมโอ้ยาวไปตามถนนครับ อายุมึงนี่ก็เป็นรถรถเที่ยวหลายหลายมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องครับคนหลายครับ ก็หลุดโค้งพี่น้องครับ นะครับก็เป็นร้านค้าทั้งหมดพี่น้องครับยาวไปหอดพุ่นแล้วครับพี่น้อง ครับผมเป็นร้านค้าทั้งหมดเลย ครับผม อยู่น้ำขางทางนี่ครับ ครับพี่น้องครับลุงอ้วนพาเลาะชาแนลมื้อนี้พี่น้องครับพาพี่พาน้องครับอยู่ที่อำเภอเชียงแสนครับจังหวัดเชียงรายพี่น้องครับได้พาพี่พาน้องครับมาเที่ยวครับที่สามเหลี่ยมทองคำพี่น้องครับมีโอกาสพี่น้องครับกาอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อมาเที่ยวกันครับครับผมลุงอ้วนพาเลาะชาแนลมื้อนี้พี่น้องครับกะลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับอย่าลืมครับกดติดตามให้แน่ครับกดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้แน่ครับมีคลิปดีๆลุงอ้วนพาเลาะชาแนลครับกะสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกพี่น้องครับครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับลุงอ้วนพาเลาะชาแนลขอลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ